อีก1 กิโลเมตรถึงบ้านเลอตอนะครับ อีก1 กิโลเมตรถึงบ้านเลอตอ ก็เส้นทางนี้ก็ พอได้นะครับเนาะ วันนี้เรามากับอาจารย์ จรัญ
พัฒนาโครงการ
นะครับ อาจารย์จรัญปงนคร อีก1 กิโลเมตรถึงบ้านเลอตอ
ว่าเขาสร้างมาเนี่ย
นะครับ
สูงก็อยู่หน้า
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง
เนี่ยเขาสร้างใหม่ที่นี่
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงก็อยู่แถวนี้นะครับ
ยังไม่ถึงตรงนี้อยู่ใกล้อยู่
ยังไม่ถึง เส้นทางบ้านเลอตอแล้วนะครับ เป็น ถนนทางหลวงชนบท กว้าง4 เมตรนะครับ หลักกิโลเมตรที่41 ดก 3กลับไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ดูไหนที่โครงการหลวงไหนเนี่ย
โครงการหลวงอยู่ด้านขวามือใช่ไหม โครงการหลวงบ้านเลอตอ
ใช่ตรงนี้ค่ายทหารเยอะ
ครับ
ตรงโครงการหลวงบนขวามือ
ตรงนี้ก็จะเป็น จุด ของการหลวงนะครับ บ้านเลอตอครับ